ナイス。
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ พี่รินจากช่อง coolrin Channel นะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่เราเปิดกล่องทองไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเราจะมาเปิดของในเซตตรุษจีนกันบ้างนะคะ ซึ่งพี่มีลูกแก้วอยู่ 20 ลูกนะคะ แล้วก็ มีอะไรอีก มีไอลูกแก้วเนี่ยเดี๋ยวเปิดไว้ทีหลังแล้วกันนะคะ แล้วก็มีนี่เป็นอั่งเปานะคะ มี 2 อัน 2 ซอง ซึ่งพี่เนี่ย ไม่รู้ได้มาจากไหนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดเล่นกันในวันนี้ด้วยนะคะ อั่งเปาซินเจียยู่อีมินี่ต้องใช้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะ แล้วก็มีอีกอันนึงนะคะ เป็นถุงนะคะ ถุงยังชีพมาไม่ใช่ถุงหมูน้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเลยนะคะว่าทั้ง 3 อย่างนี้เนี่ยจะได้อะไรนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเปิดนะคะ ช่วยกันกดไลค์เยอะๆให้ คลิปนี้ด้วยนะคะ เผื่อพี่ได้เกลือนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยไป โอ้โห มาถึงก็ได้โทเค็นเลย โทเค็นหมูน้อย ก็ไอโทเค็นหมูน้อยนะคะ ก็จะเอาไปแลกของต่างๆได้นะคะ เวนก็สวยดีนะ มีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็น่าเอาอยู่เนาะ โอเค เราจะเปิดซองที่2อย่างรวดเร็วนะคะ ก็ได้โทเค็นอีกเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าไอซองอั่งเปาเนี่ยจะได้แค่โทเค็นเนาะ โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าเปิดเล่นไปนะคะ อันนี้ของฟรี ของฟรีอีสปอร์ต โห มีเยอะแล้วนะเนี่ย อ่ะต่อมานะคะ เราจะเปิดมาเป็นในส่วนของถุงยังชีพหมูน้อยนะคะ มาดูกันว่าได้อะไร ว้าว โอ้ อันแรกนะคะ เราได้โซลิเวอร์ดาเวนนะ ก็โอเคอยู่มั้ง <laughs> ไม่รู้มียังอันเนี้ย
ว้าว
อู้ อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะคะ Dragon Trainer ทิสตาน่า แต่ว่าเรามีแล้วดิ skin นี้ ก็แปลว่าเราได้เกลือมานะ เอาไว้ป่น <laughs> ต่อไปนะคะเป็น skin ของวายแล้วก็ skin ของไอริเลีย อันนี้พี่ก็มีแล้วนะคะ โอ้แย่จังเลย เกลือชัดๆเลยนะเนี่ย เกลือมาแล้ว รู้สึกมีความเค็มนะคะ อู้แต่อันนี้โอเคนะ อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะคะไฮนูนอูกอดนะคะ ก็เยี่ยมเลย เดี๋ยวพี่จะอัพนะคะ ไอ skin นี้นะ มาทีนี้นะคะ เราจะมาเปิดลูกแก้วหมูน้อยกันต่อเลยนะคะ ซึ่งพี่มีอยู่ 20 ลูกนะคะ เราจะเปิดไปแบบช้าๆนะคะ แบบ slow motion ให้ดู skin ต่างๆนะคะ คือแบบ <laughs> เยอะแล้วนะคะ เยอะแล้ว ซึ่งไอ skin นี้เราก็มีหลายอันแล้วนะคะ โอเค ไม่รอช้านะคะ เราจะเปิดหมูน้อย ลูกแรกเลย โอ้ มาถึงก็มีแล้วนะ skin นี้ โอ้ทำไมมันเกลืออย่างนี้นะ โอเค ลูกต่อไปขอให้ได้ skin ที่ยังไม่มีได้ไหมอะมา ขอให้ได้ skin โอ้ย อันนี้เป็น skin เฟรยอนแลมมัสนะคะ ซึ่งพี่ไม่มีแต่ว่าพี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะตัวนี้ หมูน้อย หมูน้อย เจ้าหมูน้อย ขอได้ skin ดีๆ โอ้ skin นี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ คือ skin กัปตันวอลลีแบร์นะคะ พี่หมีตำรวจ <laughs> มาต่อกันที่ ลูกแก้วลูกที่ 17 นะคะ ลูกแก้วหมูน้อย ขอให้ได้ดีๆ ขอให้ได้ดีๆ ขอให้ได้สวยๆ ขอให้เป็น main ADC ก็ยังดี ขอให้ได้ skin ADC มาเพื่อน ไปเลย โอ้ <laughs> main ADC ใหม่ล่ะ โห Dragon Slayer Vayne นะคะ อันนี้น่าจะ 150 RP นะ โอ้โห ขอให้ได้ ADC ก็ได้ ADC จริงๆ มาขอให้ ADC อีกที อีกที ขอให้แบบได้ skin แบบสวยๆเลย สวยๆ แพงๆ สวยๆ แพงๆ สวยๆ แพงๆ เจ้าหมูไป โอ้ย เกลือ อันนี้คือ skin ซอสเอสเรียแบบเกลือสุดๆ มาลูกที่ 15 นะคะ skin สวยๆ แพงๆ สวยๆ แพงๆ ขอแค่นี้แหละจริงๆนะ เปิดไม่เปิด เปิดไม่เปิด เปิดเลยก็ได้ โอ้ อันนี้คือ skin ไทดาเมียนะ <laughs> skin บีพันเตอร์นะคะ ไทดาแมนะ ก็ โอเคมั้ง เป็น skin อะไรนะ ไอเหมือนหาปลาหาปลาไม่แน่ใจ <laughs> มาลูกที่ 14 นะคะ ด้วยแสงสว่างแห่งผู้ ขอจง skin แพงๆ โหดๆ แร่ๆ ออกมาได้โปรดอ๋อ skin อะไรเนี่ย skin กวางเรนเดียร์คอกเมา ก็ได้มั้ง main ADC โอเคได้อยู่นะคะ ก็ไม่ได้แย่นะ skin นี้พี่ก็ชอบอยู่ เจ้าหมูน้อยลูกที่ 13 นะคะ จงมา skin สวยๆย่า <laughs> skin pool party มุนโน ก็สวย สวยอยู่ สวยอยู่ แต่ว่าพี่ไม่ค่อยได้เล่นนะคะ เก็บเอาไว้ในคลัง เก็บเอาไว้ในสมบัติก่อนแล้วกันนะคะ มาและ pool party น้ำทะเลเกลือเกลือ ตอนนี้นะคะ ลูกแก้วหมูน้อยของเรานะคะ ก็เหลือแค่ 12 ลูกเท่านั้นนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนเราจะกดให้หมดทั้ง 12 ลูกเลยนะคะ จะให้ดูว่าได้ไร โอ้ skin skt t1 อาเซียนะคะ ก็ถือว่าดีอยู่นะ แต่ว่าพี่ไม่ค่อยได้เล่นอาเซียเท่าไหร่ สงสัยเราต้องไปหัดเล่นอาเซียรัวๆแล้วล่ะค่ะ มา ก็โอเค เข้าคลังไปเลย มาถึงหมูน้อยลูกที่ 11 แล้วนะคะ โอ้โห จะครึ่งทางแล้วน้องหมู น้องหมู เฮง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 รวยรวยรวยอู้ TPA นูนู and วิลัมและดูข้างล่างข้างล่างข้างล่าง gem หรือเปล่า gem หรือเปล่า gem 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 จงมา gem จงมา gem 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 ไป gem มาที่โอ้ อันนี้คือ skin รีกิฟอามูมู ก็เป็น skin ของขวัญนะคะ ซึ่ง skin นี้เนี่ยก็มีแจกนะ Riot เคยแจกนะคะ skin นี้ มาต่อกันเลยจะได้อะไร ปูม โอ้ skin นี้เป็น skin ของ Fiddlesticks นะคะ คือ skin Spectral Fiddlesticks นะคะอ๋อซึ่งอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงนะคะจำไม่ค่อยได้เลย อาจจะแบบเป็น skin ที่ไม่ค่อยจะแพงเท่าไหร่นะ เราจำไม่ได้ โอเค เก็บไว้เข้าคลังก่อน มาต่อกันเลยอู้ skin นี้ skin นี้พี่ก็ชอบนะคะ เป็น skin ของสเวนนะ มาเราจะมาดูหน้าตาของ skin ที่เราได้มานะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลย เดี๋ยวพี่เนี่ยอาจจะทำคลิป หลอม skin นะคะ เป็นถาวรให้ดูในเร็วๆนี้นะคะ มา ต่อกันเลยนะคะ หมูลูกที่ 8 โอ้ อันนี้เป็น skin Thunderlord Volibear พี่หมีมาแล้ว พี่หมีเราได้2 skin แล้วนะคะ แต่ว่าเป็น skin ที่ไม่ซ้ำกันเนาะ โอเค ก็ ไม่เกลือมากนะคะ แต่ก็เกลืออยู่ดี <laughs> รู้สึกว่าน้องหมูเรานะคะ เหลือแค่ 7 ลูกสุดท้ายแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราจะเปิดอย่างต่อเนื่องเลยอู้ skin นี้รู้สึกว่ามันจะเป็น skin ที่นานทีปีครั้งนะคะ จะขายนะคะ คือ skin All Star อาคารินะคะ ก็ถือว่าเจ๋งมากๆ ไปต่อกันเลยนะคะ ที่ลูกหมูลูกที่ 6 ตื่นเต้นจัง โอ้ skin วันวาเลนไทน์ของโอลีน่านะคะ ก็น่าจะเดี๋ยวช่วงวันที่ 14 วันวาเลนไทน์นี้นะคะ ใคร ที่ไม่มีแฟนนะคะ ก็มาเล่นกับพี่ได้นะคะ พี่น่าจะ stream เนาะไม่ได้ออกไปไหน มา ลูกหมูลูกที่ 5โอ้โห มันจี๊ด มันจี๊ด มันจี๊ดใจเหลือเกิน เราเจอกันช้าไป คือถ้าเราไม่เปย์เนี่ย เราก็ คงได้ skin นี้ไปแบบฟรีๆแล้วนะคะ แต่ว่าเราเจอกันช้าไปจริงๆเพื่อน Championship S เราจะเก็บนายไว้ในความทรงจำ มา skin ต่อไป เอ้ย อาจจะไม่ได้ skin ก็ได้ มา โอ้โห ไม่น่าพูดว่า skin เลย ได้โซน่านะคะ โอ้ ก็น่าจะใกล้ถึง ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ อีก 3 ลูกสุดท้ายนะคะ อยากได้ gem สัก 1 เม็ดก็ยังดีนะคะ เปิดมาก็เยอะแล้ว ขอ gem มา โอ้ skt t1 คาริสตาคิดว่าน่าจะมีแล้วมั้ง ไม่แน่ใจ แล้วนี้ล่ะ อันนี้คือ gem หรือไม่ gem gem บุ๊บ ว้าว มาแล้วแต่ทำไมเสียงมันไม่มีวะ มันบั๊กเหรอ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่มีเสียงก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่ามันมาแล้วนะ โห ซึ่ง 3 ลูก <laughs> ได้ 3 เม็ดนะ <laughs> รออีกนานเลย โอเค เราจะมาเปิดต่อนะคะ ลูกที่2ไป อู้ เฮ้ย อันนี้พี่อยากได้มาก อันนี้เป็น skin Dragon Trainer นะคะ ของเฮมินินเจอร์ โอ้โห ผมอัพแน่นอนครับ skin นี้ คือผมต้องการมาก ผมชอบสุดๆ แบบน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยโชคดีจัง โชคดี โชคดี มาโชคดีไอ้3ลูกสุดท้ายเหรอเนี่ย มา อ้าว เกิดอะไรขึ้น ฮัลโหล No ไม่เอาตัวนี้ คิดว่าจะไม่ได้ skin ซ้ำแล้วนะเนี่ย โอ้โห ได้ skin ซ้ำเฉยเลย โอ้โห กำ เราก็เปิดครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ 2 อั่งเปาแล้วก็ 1 ถุงยังชีพนะคะ รวมไปถึง 20 ลูกแก้วหมูน้อยนะคะ ก็ได้ skin ซ้ำมา 1 อันเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าที่อยากได้จริงๆเลยเนี่ย ได้มา 1 skin ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ รวมไปถึง skin ที่ปานกลางปานกลางด้วยอย่างไฮนูนะคะ ก็เดี๋ยว คลิปเร็วๆนี้นะคะ เราจะลองเอา skin พวกนี้แหละมาสุ่มนะคะ ให้เป็น skin ถาวรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเราเอา Legendary เนี่ยมาเฮ้ย คืออะไรวะเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย เสียงอะไร <laughs> Gemstone ลั่นนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเอาLegendary นะคะ มาผสมกันเนี่ย เราจะได้ Ultimate หรือไม่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะในคลิปต่อๆไปนะคะ ในเร็วๆนี้ก็ใครอยากดูนะคะ คอมเมนต์บอกมาเลยว่าอยากดูนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย